พี่ผมเลี้ยงควายเผือกไม่ได้ พี่เอาไปเถอะ ผมก็เลยถามว่าทำไมคุณเลี้ยงไม่ได้เขาบอกว่าคนเลี้ยงควายเผือกต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องบารมีดีอ่ะอันนี้ที่บินบอกกับผมนะผมก็เลยบอกเฮ้ยมันจะจริงหรือมันไม่เกี่ยวหรอก
อ่า อืม
บอกพี่เอาไปเถอะ
โอ้แสดงว่าอาลาดินฟาร์มเนี่ยมีแต่ฟ้าประทาน <laughs> สักส่วนใหญ่
ต้นกำเนิดต้นกำเนิดต้นกำเนิดที่เราจะเลี้ยงควายก็คือฟ้าประทาน
ครับ
นี่ก็คือลูกฟ้าประทาน
ผมว่าปูทางมันได้ดีนะเพราะว่าฟ้าประทานเนี่ยมันใหญ่ ตัวนี้ก็เป็นควายที่มาจาก ห้วยขาแข้งนะฮะตัวนี้
ใช่ครับไกเกียงเขตอุทยานไกเกียงห้วยขาแข้ง
สวย สุดยอดนะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับมาดูควายของ พี่เล แต่ละตัวกันนะครับว่าเป็นควายสายไหนอะไรยังไงบ้างนะครับพี่เลครับตัวที่อยู่ตัวหน้าเรามีชื่อว่าอะไรครับพี่
อันนี้ชื่อนินมณี
นินมณี
พ่อเขาเป็นนินมังกร แม่เขาสายของพี่อเนก
ตัวนี้นะฮะ
นินมังกรตัวนี้พ่อเขานินมังกรตอนนี้ผสม บิ๊กอุทัยไป วันที่27สิงหา รอผ่านรอบ
ตัวนี้เขาทรงเสียนะฮะ กระดานเขากว้างนะครับ ดูไปดูมาเหมือนควายตัวผู้เนาะ
ส่งพ่อเขาเลยอะ ส่งพ่อเขาเลยควายสุผู้
ครับ โอเคนะครับนี่คือตัวแรกนะฮะ ตัวถัดมานะครับตัวถัดมาครับ
ตัวถัดมาตัวนี้ของตัวนี้ชื่อ แสงของดาว
แสงของดาวเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อตัวที่เราดูที่อยู่แปลงเนาะครับ
ใช่ครับตัวนี้ใช่ แสงของดาว ลูกวันชนะ
ตัวนี้เป็นลูกของวันชนะนะครับ โอ้แม่พันธุ์แต่ละตัวเนี่ย ถ้าเอาลงสนามประกวดเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะควาย
ผสมมาคะเมื่อวันที่6 เมษายน
โอมาค่าลูกไอ้
ลูกของฝั่งของพี่เบิร์ดแหละครับของพี่สุวรรณใช่
แสน ของพี่เบิร์ดเนาะ อ่ะตัวนี้นะครับ
อันนี้ก็ของสจดาวของเสียดำเหมือนกันมาคู่กัน คู่นี้
อ๋อนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกของ วันชนะ
บิ๊กบุรีรัมย์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
เออตัวนี้ทรงเหมือนควายชลบุรีนะตัวนี้เนาะ
บิ๊กบุรีรัมย์
ท้อง กระบอกหน่อย อ่ะนี่ครับตัวต่อมาตัวนี้
อันนี้เป็น ลูกเบิ้ม สาวเบิ้มพันล้าน ชื่อขวัญสุพรรณ ตัวนี้
ตัวนี้อ่างดีสวย
ก็มาตัวนี้ชื่ออัยลา พ่อเขาเป็นช้างอุดรทรงพ่อเขาเลย
เนาะเออทรงเลยหน้า
ทรงพ่อเขาเลย ยาวๆโยงๆหน่อยๆหางสั้นนิดนึงปกติ ทรงพ่อเขาเลย
สายแม่เขาเหรอครับเป็นสายไหน
รอบต่อไปจะผสมฟ้าประธานนะครับเนี่ย
อ๋อนะฮะ
ตัวเนี้ย ลูกเขาเป็นตอนนี้ลูกเขาเป็นลูกไม้นิลนี ลูกเจ้าไม้
อ๋อนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้
คลอดเมื่อวันที่26ปยกค ชื่อโจโฉ
โจโฉ
โจโฉเลยตัวนี้ ยกให้หลานไปแล้ว แล้วก็มาตัวนี้ต้นกำเนิดของเราเลย ที่เลี้ยงควาย ของ ลูกแก้วฟ้า
ตัวนี้เป็นลูกของแก้วฟ้า
ใช่ครับลูกแก้วฟ้า ผสมแล้วผสมฟ้าประธานแยกเพศ ไป
ตัวนี้หน้าคม หน้าสวย
สมแก้วฟ้าตัวนี้
ตัวนี้คือควายที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรา
สร้างความเสียตังค์ให้ผมเลย ต้องใช้ตัวนี้เลย
เออ
ผมมีรูปตอนเล็กๆนะตัวน้อย คิดว่าไม่โตเด้อ
ครับ
บินบอกว่าโตพี่เชื่อผม โตแน่นอน บินบอก โตแน่นอนพี่เชื่อผม
ตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
2 ขวบ ครึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดผมก็ผสมแล้วนะ
อืม
ฟันคู่หน้ายังไม่หลุดเลย นะ มาตัวนี้อันนี้คือสายนี่แหละ สายป่า
อ๋อเออเออ
ควายป่า
ครับ
มาจากห้วยขาแข้ง ตัวเนี้ย
ตัวนี้พ่อเป็นตัวไหนครับ
เขามาจากป่าเป็นแม่เขาเนี่ยครับนั่นแม่เขา มาตอนซื้อมาคู่กันแม่ลูกและตอนเนี้ยเขาผสมแล้วได้อายุแล้วเราก็ผสมมาคะไป
อ๋อ
ติดเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้ก็มาจากป่าเหมือนกันใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
เอออัตลักษณ์มันสวยดีไหม ดูอกมันเนาะอกดิ อกเต็มมากเลยอะ
ใช่
ไม่หย่อนไม่เลยเลยอันนี้ผม
โหตอนมาผอมมาก
อันนี้ผมมองว่าควายตัวนี้ถ้ามันเป็น สายป่าหรือสายที่แบบว่าไม่มีลูกผสมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะเนี่ยท้ายจะ
กำนันดินเขาบอกผมว่าควายตัวเนี้ยจะให้ลูกดี เขาบอกว่าเป็นควายทรงเขาเรียกถ้าอีสานเขาเรียกอะไรนะเขาบอกผมว่าอะไรอ่างหมูอ่างหมูอะไรอ่ะเขาบอกผมอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับ
ฟังเซียนก่อนแล้วรอดูว่า จะหักปากกาเซียนหรือเปล่า จริงๆ
น่ากลัวคำว่าหักปากกาเซียนเนี่ยน่ากลัว <laughs> จะจริงหรือเปล่าอ่ะตัวนี้
ตัวนี้เป็น
ไฮไลท์จริงๆครับอยากให้เห็น
ไฮไลท์เลยของผมเลยคือ
เออ
เป็นแม่น้ำแม่ป่าห้วยขาแข้ง 100% เลย ใน อุทยานห้วยขาแข้งเขตไกลเกียง
อืม นี่ครับพี่น้องครับตัวนี้คือ
ตัวเนี้ย
มาจากโซนมาจากแหล่งที่ควายป่าอาศัยอยู่
ใช่ ใช่เลย
โอ้โห
แปลออกมาเลย เนี่ยโซนเนี้ยตัวเนี้ย
เออ เออควายป่าเนี่ยมัน อัตลักษณ์อะไรมันไม่ค่อยมีเนาะ
เป็นของตัวนี้ของสจโบ
ตัวนี้
ผมถามโบว่าทำไมมึงชอบวะ มันบอกผมว่ามันชอบวงเขาแบบนี้
เออ
เขาบอกเขาชอบวงเขาอุ้มบาท ใหญ่
ถูกต้องครับอืม
เขาชอบแบบนี้เขาไม่ชอบกลางๆ
มันหายากนะเขาทรงเนี้ยเพราะว่าคนเขาไม่ค่อยทำกันแล้วมันออกเป็นเขาทรงเสียไปหมดแล้วทุกวันเนี้ย
ออกเป็นกลางแฮนด์มอไซค์ไปแล้ว
เออ
แล้วก็ตัวนี้ก็ผสมมาอยู่กับเราแล้วก็ทับ
แต่เนี่ย
ฟ้าประทานไปเนี่ยลูกเขา
โอ้แสดงว่าอาลาดินฟาร์มเนี่ยมีแต่ฟ้าประทาน <laughs> ซะส่วนใหญ่
ต้นกำเนิดต้นกำเนิดต้นกำเนิดที่เราจะเลี้ยงควายก็คือฟ้าประทาน นี่ก็คือลูกฟ้าประทาน
ผมว่าปูทางมันได้ดีนะเพราะว่าฟ้าประทานเนี่ยมันใหญ่ เราก็ใส่ควายพ่อพันธุ์ใหญ่ๆเข้าไป
นี่คลอดวันที่8 มค มกรา นี่อายุก็ประมาณใกล้10 เดือนแล้วเดี๋ยวจะแยกจากแม่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ตัวแม่ก็ผสมติดแล้วติดมาคะ
อืม ใส่กับมาค้าไว้
ใช่เลย
ตอนนี้ใส่กับมาค้าไว้เนี่ยมองแนวทางเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
ตัวเจ้าของเขาชอบควายเผือก
อ๋อ
โบอ่ะเขาชอบควายเผือกเขาบอกควายเผือกน่ารัก
อ่าน่ารัก
แล้วเขายังไม่มีผมมีแต่เขายังไม่มีเขาก็เลยอยากได้ควายเผือก
อ๋อ <laughs> อ่า เหตุผลไม่แค่นี้
แค่นี้ครับมีแค่นี้เลย
เออ ครับ
คือเราไม่ต้องไปคิดให้เยอะครับเลี้ยงควาย
อ่าตัวนี้
คิดเยอะมโนเยอะเจ็บเยอะ
<laughs> อ่าตัวนี้ก็เป็นควายที่มาจาก ห้วยขาแข้งนะฮะ
ใช่ครับไก่เกียงเขตอุทยานไก่เกียงห้วยขาแข้ง
สุดยอดครับ
หรือบ้านเราเขาเรียกกันน้ำเออ
เราเห็น เราเห็นกำไรขาเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็นควายสายต่างแต่อันนี้ไม่ใช่สายต่างนะเออ มีกำไรทั้งสี่ขาเลยปกติมันจะมีเฉพาะสายต่างที่แบบชัดๆหน่อยเออฮะตัวนี้
แล้วตัวเจ้าของอ่ะ ส่วนตัวพวกผมชอบควายสีนี้อยู่แล้วเหลืองๆอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืม ไอ้ลูกออกมาก็เป็นผิวเหลืองเลยเนาะ
เหลือง
อืม
วันแรกที่เกิดมารู้สึกสูง83มั้งตัวนี้ เห็นโบเขามายืนวัดอยู่
ตัวนี้ให้ลูกมาต่างจากแม่ก็คือเชื่องดีเนาะ มันไม่เปียวมันไม่อะไร
ติดพ่อ
ติดพ่อมาเยอะ
อีกอย่างหนึ่งด้วยผมคิดนะว่าเขาอยู่กับคนนี่อาบน้ำวันเว้นวันนะมันก็เลยกลายเป็นเชื่องไปเลย
อืม ครับ ท้ายดีมากเลยตัวนี้ท้ายเหมือนพ่อเลยอะ
ขาลูกฟ้าประทานยืนดี
ใช่
ขาอย่างนี้เลยลงปักดินเลยปักสำหรับผมนะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้อวยกันนะ
อ่ะตัวต่อมาครับตัวนี้
ต่อมาเป็นแม่เผือก ของ กำนันบินแบ่งมาให้
ตัวนี้กำนันแบ่งมาให้
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นยังไงฮะชอบตัวไหนครับตัวนี้
อ่างลึก
อ่าง
ผมชอบอ่างลึกแล้วก็ หน้าอกใหญ่
อืม
ที่ส่วนตัวที่ชอบนะครับส่วนตัวที่ชอบ
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือพอเห็นเขาจ่ายลูกแล้วก็คือกล้าซื้อเลย เห็นผลงานแล้ว
ตัวนี้พ่อเขาเป็นสายไหนครับตัวนี้
ผมไม่แน่ใจตัวเนี้ยแต่รู้ว่าบินเขาบอกกับผม เป็นฝั่งควายฝั่งโซนอีสานแถวแถวเพชรอุดรน่ะ พี่ผมเลี้ยงควายเผือกไม่ได้ พี่เอาไปเถอะ ผมก็เลยถามว่าทำไมคุณเลี้ยงไม่ได้เขาบอกว่าคนเลี้ยงควายเผือกต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องบารมีดีอ่ะ อันนี้ที่บินบอกกับผมนะผมก็เลยบอกเฮ้ยมันจะจริงหรือมันไม่เกี่ยวหรอก
อ่า อืม
บอกพี่เอาไปเถอะ เขาก็ให้มา ซื้อตอนทับไอ้ฟ้าประทานแล้วเจ้าของไม่รู้ด้วยว่ามันท้อง
เออ
หักปากกาเซียนมาแดม เล่มใหญ่เนี่ยผม หักมาเลยเขาก็ให้มานะน้องก็นิสัยดีมาก
ตัวนี้หน้าสวย ทางเขาดีเนาะ
ครับ
สวยครับตัวนี้สวย
วงเขากว้าง
โอเคครับตัวต่อมา
ก็มาเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่นี้
อ่ะ
พ่อเป็นฟ้าประทาน
อ๋ออันนี้ก็ลูกของฟ้าประทาน
ใช่ตัวเมีย
ติดท้องนั่นก็เป็น
ฟ้าประทานเพราะผมชอบฟ้าประทาน
ฟ้าประทานอีก
เจ้าของชอบฟ้าประทาน
อ่า
มีอะไรใส่ฟ้าประทานหมด
อืมครับ ตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วเนี่ย
ขวบ2 เดือนน่าประมาณขวบ2 เดือน
ครับโอ้
ตัวเนี้ย ลูกฟ้าประทานสังเกตง่ายๆครับขาดี ขาเขาจะดีมันนี่ลูกนิดเดียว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 
อ่ะ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยอ่ะ
นิดเดียว
โชว์หน่อย
นิดเดียว
อ่ะโอ้โหดูขา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นี่คือลูกฟ้าประทานขาเขายืนดีขาใหญ่
เออยืนดีจริงๆไหมขายืนแน่นดีเนาะ
ยืนแน่นลูกฟ้าประทานยืนทุกตัวยืนอย่างนี้เลยปักดินทุกตัว
ตัวนี้มีคนถามแบ่งหรือยังครับตัวนี้
เคยมีแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้แบ่งให้ใคร
โอ้โห
แบ่งไม่ได้ต้องถามเจ้าของคนจริงเจ้าของคนจริงคือแฟนผม
อ๋อเออเออเออใช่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 
ยกให้เขาไปแล้ว ยกให้เขาไปแล้ว ต้องถามเจ้าของเขา
นี่ก็เป็น เหล่าบรรดาควายแม่พันธุ์ของพี่เลนะครับวันนี้เราพา มาดู ที่อาลาดินฟาร์มควายงามนะครับมีทั้ง สายป่า แล้วก็สายพัฒนานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือ ผมติดใจที่คอกนะคอกเป็นบรรยากาศที่แบบโล่งดีมากนะครับจัดสัดส่วนดีนะครับสะอาดสะอ้านนะฮะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างฟาร์มที่อยากจะแนะนำอยากให้ ดู
เป็นอย่างนี้ทุกวัน
สะอาดสะอ้านดีมากนะครับอันนี้คือภายในคอกเนาะ เนี่ยฮะ มีโซนของอ่างน้ำไว้สำหรับให้ควายกินพี่เลฮะน้ำที่เราให้ควายเนี่ยมันน้ำอะไรน้ำประปาเปล่า
บาดาล ขึ้นมาจากแท้งใหญ่ดูดมา
โอ้
ขึ้นมาจากแท้งแล้วก็มาให้
อ๋อ ครับ
ทั้งหมด
เขากินดีอยู่ใช่ไหม
กินดีครับ เราอย่าไป ยึดติดมากครับ
อืม
เพื่อนผมเขาบอกกับผมว่าเลี้ยงสัตว์อ่ะอย่าไปยึดติดต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ต้องอย่างนั้นเลี้ยงที่ตัวเองสบายอ่ะ
อืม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 
อย่าไปเลี้ยงให้ควายสบาย เวลาเลี้ยงสัตว์อ่ะเลี้ยงแล้วที่ตัวเองไม่ลำบาก
อืม เราเป็นนายมันไม่ใช่เป็นนายเราใช่ไหม
ใช่ครับเราต้องเป็นนายเราไม่ใช่ เมื่อก่อนเนี่ยผมเลี้ยงควายครั้งแรกนะเริ่มต้นจากตัวนั้นนะเชื่อไหมผมเลี้ยงอยู่คอกตรงนู้นตรงคอกหญ้าเก่าผมเก็บหญ้าอัดอยู่
ครับ
ลูกน้องผมเนี่ย เลี้ยงควายเนี่ย ต้องอาบน้ำทุกวันต้องให้กินกล้วยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
อืม
ไปดูตอนมาแต่พอมาจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ผมว่าเราไม่จำเป็นถึงต้องทำขนาดนั้นไง
อืม
สำหรับผมนะผมว่าเราไม่จำเป็นจะต้องขนาดนั้น เลี้ยงให้เราสบายใจอะเลี้ยงให้เราไม่เหนื่อยเลี้ยงให้เรามีความสุข แค่นั้นแหละครับแล้วเราก็จะไม่ต้องคิดอะไรกับมันว่า เราจะได้เท่านั้นเราจะได้เท่านี้
อืมใช่ใช่ใช่
ผมถามเพื่อนผมเนี่ยสจโบว่าเฮ้ยโบเนี่ยตัวเนี้ยแม่เผือกผสมฟ้าประทานไป ผมพนันกันนะ พนันกับผมแล้วก็คุณท็อป คุณเบอร์หนึ่งแล้วก็โบ ว่าคุณท็อปบอกมาว่าดำแน่นอนตัวเนี้ย ลูกออกมาดำแน่นอนยังไงก็ดำ แต่เป็นตัวเมียสีดำ ผมก็เลยถามโบเซียนวัวว่าจะเป็นสีอะไร ตอบมาแบบว่าเลโชคชะตาฟ้าลิขิต
<laughs>
จะขาวจะดำอยู่ที่ฟ้า
เออ
จะผู้จะเมียก็อยู่ที่ฟ้า
อืม
โชคชะตาฟ้าลิขิต
จบเลยเนาะ
จบแค่นี้
เออไม่ต้องหนักอกหนักใจ
โอ้โหพี่เชื่อไหมเนี่ย ควายตัวแรกที่คลอดในคอกในที่เนี่ยคือตัวนี้แล้วก็ ผมเนี่ยให้ลูกน้องมาผูกเปนอนนะเฝ้าถ้าคลอดออกมานะ
อืม
มึงดูให้กูเลยนะถ้าไม่เป็นไรนะกูให้คนละพันเลย จริงตื่นเต้นทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
คลอดตอน 5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนตัวนี้ หลังจากนั้นมาหมด และคือแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันต้องเป็นไปตามธรรมชาติวิถีมัน
อืม ครับ
เขาบอกกับผมว่า ต้องคอยดูมันนะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม
ผมคิดเองนะ แม่พันธุ์ที่ดีแม่บล็อกที่ดีมันต้องคลอดเอง
อืม
มันต้องคลอดเองได้เราต้องไม่ต้องไปช่วยมันไม่ต้องไปอะไรนอกจากแบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วลูกมันใหญ่จริงๆเรามีโอกาสที่จะดึงไม่
อืม ครับ
ผมไม่เคยควายคลอดเนี่ยผมยังมีคลิปเลยนะว่าผมไม่เคยต้องไปอุ้มควายลงไม่เคยแล้วปล่อยโบะเลย ปล่อยเลย คือแต่ละคนบอกไงวิธีการเลี้ยงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สัตว์พวกนี้มันเป็นสัตว์ธรรมชาติอะ บางคนเขาบอกว่าต้องปากใหญ่ใช่ไหมครับเลี้ยงควายต้องปากใหญ่ต้องใหญ่
อืม ครับ เอ้ามีจริงนะ ควายที่ปากใหญ่ๆใหญ่จริงๆผมไปเห็นมาแล้วที่ของอบตฤทธิ์อ่ะนี่ทรงนี้เลย
ผม อ่า
ทรงนี้เลยแต่ว่า ใหญ่กว่านี้หน่อย เป็นควายอย่างนี้แหละแกซื้อมา เอามาเป็นแม่พันธุ์
อ่า
ลูกขายได้ตัวละล้านอ่ะเนี่ยอย่างนี้เลยไม่สูง หน้าตาอย่างนี้ทางเขาอย่างนี้เลยผมก็ว่าเอ๊ะลุงควายตัวนี้มันจะไปได้เหรอลุงอ้าวลูกมันขายไปชลบุรีอ่ะ ล้านหนึ่งอ่ะว่างั้นเออเฮ้ย
มันอยู่ที่ ราคา ของควายมันสำหรับผมนะมันขึ้นอยู่ที่เจ้าของเป็นใคร
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่
ใช่ไหมครับ
ของอบตฤทธิ์ แกมีชื่อเสียงก็พอตัวแต่ว่าก็ขายแกไม่ได้ขายถูกทุกทีนะตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ยอดราชันมา
อ่า
ตั้งแต่ใหญ่ห้างนามว่าแกไม่เคยขายถูกเลยนะขายแบบตอนนั้นนี่คือพีคมากแต่ว่ามันกระแสมันยังไม่ดังแค่นั้นเอง
อ่า
ขายควายไม่เคยขายถูกนะอบตฤทธิ์แต่ว่าเมื่อตัวเมื่อกี้เนี่ยพี่ตัวที่ไอ้ลูกของไอ้โชคไปอ่ะแอบขายไปชลบุรี1.2 ล้าน
อ่า ผมมีความรู้ความคิดอยากจะทำควายทางชลบุรีบ้างนะผมว่ามันสูงสูงยาวๆดิ
ทางสูงยาวๆดีใช่เลยครับถ้าเป็นเขาสวยนะพวกนี้อัตลักษณ์ดีทางเขาดี
อ่า ให้เพื่อนผม